ครับเราชมคลิปต่อครับ งานติดตั้งอะแดปเตอร์บาเป๊ครับในเจ้า All New Fortuner ปี สองพันยี่สิบ ควงคู่ด้วยล้อ Hammer ขอบ สิบแปด นะฮะรัดด้วย บี เอฟ Goodrich อ่ะมาดูล้อหน้าครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วนะฮะ เติมเต็มกันไปในเจ้า All New Fortuner ล้อหน้าครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วครับ ดูปีกซ้ายนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังหน่อย ดูบั้นท้ายครับ เติมเต็มกันไปครับกับเจ้า All New Fortuner สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เดปเตอร์แบบเป๊ขนาด หนึ่ง นิ้วทั้ง สี่ ตัวนะครับ หล่อล่ำกันไปนะครับกับ All New Fortuner สองพันยี่สิบ ล้อ Hammer สิบแปด รัดด้วย บี เอฟ Goodrich นะครับ เช่นเดิมครับนึกถึงงาน Adapter ครับนึกถึงงาน Spacer นึกถึงทีมงานราชาซิ่งครับ โดยผมโตพระรามสามฮอตไลน์ครับศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่ห้าสี่สองสี่สองชมคลิปย้อนหลังได้ทางช่องทาง YouTube นะฮะราชาเรซซิ่งครับแฟนเพจราชาเรซซิ่งเช่นเดิม